คดีฆาตกรรมสยองที่ประเทศกรีซ จากแก๊งโจรข้ามชาติบุกปล้นกลายเป็นสามีฆ่าภรรยาตัวเองเรื่องนี้ถูกเฉลยโดย สมาร์ทวอช โอ้คุณผู้ชมครับข่าวนี้นะฮะนี่คือเรื่องจริงนะครับเป็นคดีฆาตกรรมที่เกิดขึ้นที่ประเทศกรีซจริงๆแต่เนื้อเรื่องนี้แบบเข้มข้นยังกันในหนังเลยนะครับแหมผมต้องเอามาเล่าแล้วมันเป็นเรื่องที่ปิดท้ายด้วยเรื่องของเทคโนโลยีและ ไอ ที ด้วยนะครับเหมาะมากๆที่จะเอามาเล่าใน <laughs> ล้ำหน้านิวส์นี้นะครับอ่ะไปไปดูกันครับเรื่องของเรื่องก็คือเป็นเรื่องของครอบครัวหนึ่งนะครับมีสามีเป็นชาวกรีซหรือชาวกรีกนะครับเขาชื่อว่า บาบิสอนากอสโตปุลอสนะนะฮะชื่อยาวนิดหนึ่งนามสกุลยาวนิดหนึ่ง แล้วตัวสามตัวภรรยาเป็นชาวอังกฤษชื่อว่าแคโรไลน์คลาวช์มีลูกหนึ่งคนนะฮะอายุสิบเอ็ดเดือนลูกยังเล็กอยู่นะครับ นายอนากอสโตปุลอสคนนี้เนี่ยผมเรียกว่าสามีแล้วกัน <laughs> ชื่อยากเรียกเรียกยากเหลือเกิน ตัวสามีนะครับได้แจ้งตำรวจว่า ในคืนวันหนึ่งนะครับ ในขณะที่เขานอนหลับพักผ่อนอยู่ในบ้านเนี่ยมีแก๊งโจรข้ามชาติบุกเข้ามาปล้นบ้านเขานะครับแก๊งโจรนี้โหดเหี้ยมมากๆนะครับก็คือจับตัวสามีเนี่ยมัดนะฮะแล้วก็ปิดตาแล้วก็เอาไปนอนไว้อยู่บนเตียงหลังจากนั้นก็ลงมือสังหารภรรยาเขาอย่างเหี้ยมโหดด้วยการบีบคอบีบคอภรรยาเขาจนเสียชีวิตแล้วก็ตอนที่บีบคอจนเสียชีวิตเนี่ยยังมีลูกน้อยนอนร้องไห้อยู่ข้างอยู่นั่นเลยวัยสิบเอ็ดเดือนนะครับถึงถือว่าโหดเหี้ยมมากๆตัวสามียังเล่าให้การกับตำรวจอีกว่า เจ้าโจรพวกนี้มันเป็นโจรที่เหี้ยมโหดมากๆมันไปฆ่าสุนัขที่เลี้ยงอยู่ในบ้านด้วยนะครับโดยเอาสุนัขไปกดน้ำนะฮะจนเสียชีวิตแล้วก็เอามาแขวนไว้กับบันไดผูกเชือกห้อยคอแขวนคอไว้ตรงบันไดอีก คนที่ ประเทศกรีซเนี่ยนะฮะหรือประเทศที่อยู่ในแถบยุโรปทางด้านนั้นเนี่ย ถือเป็นประเทศที่มีความสงบสุขสูงมากนะฮะเขาไม่ค่อยมีข่าวการฆาตกรรมรุนแรงแบบนี้มากสักเท่าไหร่พอมีข่าวแบบนี้ขึ้นมาผู้คนก็พูดกันเยอะมากโอ้ตื่นตระหนกกันโอ้ทำไมโจรมันโหดร้ายอย่างนี้แล้วเป็นโจรข้ามชาติด้วยนะครับทางการก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องนี้อยู่ไม่ได้แล้วมันเป็นเรื่องของความปลอดภัยของประชาชนนะฮะพอเป็นเรื่องแก๊งโจรข้ามชาติเนี่ยจึงต้องรีบสืบสวนกันใหญ่เลยนะครับตำรวจจึงสืบสวนแล้วก็สอบปากคำสามีนะครับ ตำรวจจึงสืบสวนแล้วก็สอบปากคำตัวสามีนะครับว่าให้บอกเล่ารายละเอียดให้หมดเลยนะครับเขาก็เล่าไปตามนั้นนะฮะแล้วตำรวจก็ออกล่าแก๊งโจรเลยนะครับตอนแรกไปสงสัยแก๊ง ชาวจอร์เจียนะครับไปจับมาหนึ่งคนอ้าวไม่ใช่สืบสาวราวเรื่องแล้วนะฮะไม่ใช่ก็สงสัยเอ๊ะหรือจะเป็นแก๊งชาวอัลเบเนียแล้วก็ไปตามจับอีกนะฮะสุดท้ายตำรวจก็งงทำไมมันไปทุกแก๊งเลย ไม่มีข้อมูลเบาะแสที่มันจะเชื่อมโยงถึงกันได้ ทางฝั่งครอบครัวของคุณอนากอสโตปูลอสนะครับก็จัดงานศพให้กับภรรยาแล้วเขาก็โศกเศร้ามากๆโอ้โหสูญเสียภรรยาที่เป็นที่รักไปนะครับก็ลงรูป ไอ จี เอารูปตอนแต่งงานกันใหม่ๆมาลงโพสต์รูปแล้วก็บอกว่าฉันจะรักเธอตลอดไปนะโอ้โหแบบหลับให้สบายนะที่รักอะไรเงี้ยทุกคนก็เข้ามาปลอบใจชาวโซเชียลก็เข้ามาปลอบใจกันใหญ่ว่าโอ้ยให้กำลังใจนะสู้ๆนะนี่พอตอนจัดงานศพนะครับภาพงานศพก็แบบเศร้าโศกมากๆมีการไปกอดกับคุณแม่ยายนะครับแม่ของคุณแคโรไลน์ที่เขาเสียชีวิตไปนะครับกอดแล้วก็แบบปลอบใจกันโอ้โหให้กำลังใจกันทุกคนก็สงสารตัวสามีมากๆนะครับแต่พอจบงานศพครับกำลังจะออกจากงานศพ ตำรวจ มาถึงที่งานแล้วก็มาบอกว่า คุณอนากอสโตปูลอสครับตอนนี้เราได้ตัวผู้ต้องสงสัยแล้วขอเชิญไปกับเราโดยด่วนซึ่งเขาจัดงานศพอยู่ที่อีกเมืองหนึ่งนะฮะเขาก็เลยต้องขึ้นเฮลิคอปเตอร์มาพร้อมกับตำรวจนะครับบินมาเพื่อที่จะมาดูว่าผู้ต้องสงสัยคือใครก่อนขึ้นเครื่องเฮลิคอปเตอร์ยังหันไปกอดร้องไห้กับแม่ยายอยู่เลยว่าเราจะได้รับความยุติธรรมแล้วเราจะจับตัวไอ้ฆาตกรได้แล้วโอ้โหแล้วก็รีบขึ้นเฮลิคอปเตอร์มาพอนั่งเฮลิคอปเตอร์มาถึงกรุงเอเธนนะครับที่เป็นเมืองหลวงของประเทศกรีซนะครับเข้าไปที่สถานีตำรวจ คุณอนากอสโตปูลอสก็ถามว่าอ้าวไหนครับผู้ต้องสงสัย ตำรวจบอกว่าผู้ต้องสงสัยก็คือคุณนั่นแหละ ช็อก cinema นะฮะ งานนี้มีเกมพลิกครับนะฮะ คุณอนากอสโตปูลอสก็ตกใจแล้วก็ปฏิเสธ ให้การปฏิเสธไม่ยอมรับความจริงแต่หลักฐานทั้งหมดมันมัดแน่นมากๆตำรวจได้ข้อมูลเบาะแสว่าเป็นตัวสามีฆ่าภรรยาเองเพราะว่าอะไร หนึ่งคือคุณอนากอสโตปูลอสเขาบอกว่า โจรข้ามชาติเนี่ยบุกเข้ามาบ้านเขาตอนตีสี่ครึ่งหรือสี่นาฬิกาสามสิบนาที แต่ภรรยาคุณแคโรไลน์คลาสเนี่ยนะฮะเธอใส่สมาร์ทวอทช์อยู่ เข้ามาตอนตีสี่ครึ่งแสดงว่าต้องตายหลังจากตีสี่ครึ่งถูกไหมครับอ่า ในสมาร์ทวอทช์ของคุณแคโรไลน์คลาสเนี่ยนะฮะมันจะมีเครื่องวัดอัตราการเต้นของหัวใจมันจะจับและเก็บสถิติของชีพจรอยู่ตลอดเวลาถูกไหมครับ ชีพจรสุดท้ายที่จับได้คือตอนตีหนึ่งสามสิบนาที แสดงว่าคุณแคโรไลน์คลาสเนี่ยเสียชีวิตตั้งแต่ตีหนึ่งสามสิบแล้ว โจรบุกมาตอนตีสี่แสดงว่าเวลามันไม่ตรงกันละอันเนี้ยมีปัญหาละ หลักฐานอย่างที่สองที่ตำรวจไปเจอก็คือสมาร์ทโฟนของคุณอนากอสโตปูลอสตัวสามีเอง เขาบอกว่าในขณะที่โจรบุกเข้ามาเนี่ยจับเขามัดไว้บนเตียงแล้วก็ปิดตาปิดปากด้วย แล้วมัดแน่นจนกระทั่งเขาหมดสติไปเขาบอกว่าเขาหมดสติไป แต่ในสมาร์ทโฟนเนี่ยมันมีแอปฟิตเนสที่เขาใช้ในการออกกำลังกาย แอปฟิตเนสเนี่ยมันยังนับก้าวเดินอยู่เลยในช่วงที่เขาบอกว่าเขาถูกมัดไว้แล้วก็หมดสติไปหมดสติอะไรยังเดินไปเดินมายังมีการนับก้าวเดินอยู่ตลอดเวลาในช่วงสามสิบนาทีนั้น นี่คือหลักฐานอย่างที่สอง หลักฐานอย่างที่สามกล้องวงจรปิด งานนี้ตัวสามีนะครับมีปัญหากับภรรยาอยู่แล้ว ทะเลาะกันและภรรยาเคยเอ่ยปากว่าฉันจะหอบลูกหนีไปจากเธอฉันจะไม่อยู่กับเธอแล้วจึงวางแผนฆ่าภรรยาโดยที่เขาตึกตรองไว้ก่อนแล้วนะเพราะอะไรเพราะกล้องวงจรปิดถูกถอด memory ออกตอนตีหนึ่ง แล้ว ชีพจรของแคโรไลน์หายไปตอนตีหนึ่งครึ่งเห็นไหมครับ ตอนที่เขาถอดเนี่ยเขาไม่รู้ว่าไอ้กล้องวงจรปิดเนี่ยมันจะมีรายงานบอกว่ามีการถอด memory ออกณเวลานี้ นี่คือจึงเป็นสามหลักฐานที่มัดตัวว่าคนที่เป็นคนฆ่าแคโรไลน์คลาวส์ก็คือตัวสามีหรือคุณอนากอสสโตปูลอสนั่นเองโอ้โหนามสกุลยาวมากอ่านยากจริงๆนะครับโอ้โหเรื่องนี้นี่ถือว่าเทคโนโลยีได้มาช่วยจัดการกับเรื่องนี้นะครับทำให้คดีคลี่คลายลงได้นะครับตำรวจก็บอกโอ้โหเราไปตามหาแก๊งเยอะแยะมากมายไปหมดตำรวจก็แปลกใจมากๆนะว่าตอนที่จะขึ้นฮอมาโรงพักเพื่อที่จะมาดูผู้ต้องสงสัย ตัวมิสเตอร์อนากอสโตบูลอสเนี่ยยังหันไปบอกแม่ยายอยู่เลยว่าเราจะได้รับความยุติธรรมแล้วเราจะได้ตัวฆาตกรแล้ว เขาเป็นคนฆ่าแท้ๆทำไมเขาถึงยังพูดกับแม่ยายขนาดนั้น แสดงว่าตอแหลตั้งแต่ต้นจนจบแล้วแม้กระทั่งฉากนั้นยังเป็นนักแสดง acting ยังดีเด่นอยู่เลยอ่ะโอ้โหสุดยอดมากเลยนะฮะ เรื่องนี้น่าเอาไปสร้างเป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งเลยนะโอ้โหนะมันซับซ้อนซ่อนเงื่อนจริงๆสุดยอดมากๆนะครับงานนี้ก็ อยากจะบอกทุกท่านนะครับว่าอุปกรณ์ ไอ ที Gadget เนี่ยมันช่วยเราได้นะอ่าสมาร์ทโฟนเนี่ยเปิดแอปพวก tracking fitness เอาไว้นะครับสมาร์ทวอชเนี่ยมีหลักฐานเรื่องของอัตราการเต้นหัวใจชีพจรมันช่วยเราได้นะครับการมีอุปกรณ์พวกนี้บางคนบอกว่าไม่จำเป็นหรอกเราไม่ได้ออกกำลังกายแต่ถ้าเรามีพวกนี้ไว้สักวันหนึ่งมันอาจจะมีประโยชน์ตอนที่คุณต้องการเรื่องเหล่านี้ก็ได้เห็นไหมครับ
ล้ำหน้าโชว์